ในโลกของการทหารที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีการครองน่านฟ้ากลายเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของความมั่นคงแห่งชาติและหนึ่งในเครื่องบินรบที่เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามยุคใหม่ไปอย่างสิ้นเชิงก็คือ F-35 Lightning 2 ผลงานระดับเรือธงจากสหรัฐอเมริกาที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่คือศูนย์กลางการรบดิจิทัลบนอากาศ ที่พร้อมครอบงำทุกมิติของสงคราม กำเนิดแห่งสายฟ้า F-35 Lightning 2 เป็นผลผลิตของโครงการ Joint Strike Fighter JSF ที่เริ่มต้นขึ้นในปี 1990 โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องบินรบยุคที่ 5 ที่สามารถตอบสนองภารกิจได้หลากหลายทั้งการรบกลางอากาศการโจมตีภาคพื้นและการลาดตระเวนเชิงลึกภายใต้เงื่อนไขหลักคือล่องหน เชื่อมโยงและหลากภารกิจในลำเดียว Lockheed Martin คือบริษัทที่ได้รับเลือกให้พัฒนา F-35 โดยร่วมมือกับพันธมิตรหลายประเทศเช่นสหราชอาณาจักรอิตาลีออสเตรเลียและญี่ปุ่นกลายเป็นโครงการอาวุธที่มีมูลค่ามหาศาลที่สุดในประวัติศาสตร์โลก รูปแบบและรุ่นย่อย F-35 ถูกออกแบบใน 3 รุ่นหลักเพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย F-35A สำหรับกองทัพอากาศใช้รันเวย์ปกติมีลำตัวที่เบาและเหมาะกับภารกิจโจมตีทั่วไป F-35B สำหรับนาวิกโยธินสหรัฐและพันธมิตรออกแบบให้สามารถขึ้น ลงแนวดิ่ง Stop Flow ได้เหมาะกับเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็ก F-35C สำหรับกองทัพเรือออกแบบให้ลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่พร้อมปีกที่พับได้ การออกแบบที่ยืดหยุ่นเช่นนี้ทำให้ F-35 สามารถประจำการได้ในทุกเหล่าทัพและในทุกภูมิประเทศ เทคโนโลยีล้ำยุค หัวใจของ F-35 คือระบบปฏิบัติการและการบูรณาการข้อมูลแบบเรียลไทม์ซึ่งเปลี่ยนเครื่องบินจากอาวุธโจมตีเป็นศูนย์ควบคุมสงครามดิจิทัลที่สามารถประสานงานกับเครื่องบินลำอื่นยานรบไร้คนขับเรือรบและระบบภาคพื้นดิน F-35 ใช้เรดาร์แบบ AESA รุ่น APG 81 ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายและสื่อสารโดยไม่ถูกรบกวนจากศัตรูนอกจากนี้ยังมีระบบ Distributed Aperture System DAS ที่ติดตั้งกล้องอินฟราเรดรอบลำตัวทำให้นักบินมองเห็นได้ 360 องศาผ่านหมวกแสดงผลแบบ HMD ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก สมรรถนะและขีดความสามารถ แม้ F-35 จะไม่ใช่เครื่องบินที่เร็วที่สุดแต่มันกลับโดดเด่นในด้านความสามารถล่องหนจากเรดาร์การบรรทุกอาวุธภายในลำตัวและการหลบหลีกทางอิเล็กทรอนิกส์โดยมีระยะทำการรบไกลกว่า 2,200 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ F-35 สามารถติดอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศเช่น M120 AMRAAM และ M9 Sidewinder พร้อมกับระเบิดนำวิถี GPS อย่าง JDAM และอาวุธปล่อยแบบอัจฉริยะอีกมากมาย ซึ่งทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำแม้อยู่ห่างไกลและถูกป้องกันอย่างแน่นหนา บทบาทบนเวทีโลก ปัจจุบัน F-35 ประจำการในหลายประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น อิสราเอล อิตาลี และออสเตรเลีย โดยมีมากกว่า 900 ลำถูกส่งมอบทั่วโลก F-35 ไม่เพียงเป็นเครื่องบินรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพันธมิตรทางการทหารระหว่างประเทศสมาชิกนาโตและพันธมิตรสหรัฐ สำหรับบางประเทศที่กำลังพิจารณาเข้าร่วมเช่นสิงคโปร์ ฟินแลนด์ และโปแลนด์การเลือก F-35 คือการลงทุนในอนาคตทางยุทธศาสตร์ไม่ใช่เพียงแค่ความเหนือกว่าทางเทคนิค ข้อวิจารณ์และความท้าทาย แม้จะมีเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่ F-35 ก็ไม่พ้นเสียงวิจารณ์ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายในการพัฒนาความล่าช้าในการผลิตปัญหาทางซอฟต์แวร์ และค่าบำรุงรักษาที่สูงมากในระยะยาวอย่างไรก็ตาม Lockheed Martin และกองทัพสหรัฐได้ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มความเสถียรของระบบ นอกจากนี้ยังมีข้อถกเถียงทางการเมืองในหลายประเทศเกี่ยวกับการพึ่งพาเทคโนโลยีจากสหรัฐรวมถึงความกังวลว่า F-35 อาจเข้าถึงข้อมูลลับของกองทัพประเทศผู้ใช้งาน